านศพเปิดโลงศพมาคือเขาไม่ตายแล้วเขาก็ทำสิ่งเหล่านี้เป็นนะครับลูกหลานก็ นำมาเล่าต่อบอกต่อแต่ใครจะฉุกคิด ใครจะได้ไปปฏิบัติอันนี้ก็แล้วแต่ผมเป็น ชนรุ่นหลังที่อาจจะมีหน้าที่ที่มารู้เรื่องนี้แล้วมาบอกต่อนะครับ บทกรวดน้ำไทยโบราณนี้ก็เป็นสิ่งที่ ทุกคนนำไปปฏิบัติได้นะครับพญายมราชท่านเมตตา ท่านบอกกับดวงวิญญาณของอาม่าที่ได้กลับมาโลกมนุษย์เนี่ย ว่ากลับไปบอก ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับกลับไปบอกลูกบอกหลานบอกเพื่อนมนุษย์ว่านรกสวรรค์มีจริงบาปบุญมีจริงนะครับแล้วท่านก็ฝากบทกรวดน้ำนี้ผมมีความรู้สึกคิดเห็นส่วนตัวว่าบทกรวดน้ำนี้น่าจะใช้บรรเทาวิบากกรรมได้จริงๆท่านเลยประทานมาให้คงไม่ใช่เรื่อง ที่ท่านให้ไว้เฉยๆมนุษย์ ผู้ใดได้ปฏิบัติก็เป็นเรื่องดี น้อมที่จะกรวดน้ำอุทิศผลบุญคุณความดีในครั้งนี้ ผ่านบทกรวดน้ำศักดิ์สิทธิ์ของท่านพญายมราชณบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทองเรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ส่งถึงชนนีบิดาอย่านาน ถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกข์อย่านานได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งผองเต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานี้ไซได้กระทำทารุณ ด้วยกาย น้ำใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรม อินทราเทวาอีกทั้งพรหมาท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุธทันพฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์เทพเจ้าทั้งหลาย12ราศี พระยมพระกาลจตุโลกบาลทั้งสี่พุทธานาคีกินรีกินรา เทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายจงอนุโมทนา รับเอากุศลผลบุญนี้หนาทั้งพระสุธาคงคาวารี ชื่อว่าเข็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐีคฤหบดีมนตรีพญา คนพาลอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญา เดชะกุศลได้พ้นอสุราขอให้ตัวข้า พบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอนจิตใจโอนอ่อนสำเร็จ อย่านาน ลุถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกี สาธุกับทุกท่านนะครับ ประหนึ่งว่าท่านได้ทำร่วมกันแต่ถ้าท่านมีโอกาสท่านก็กรวดน้ำ ได้ด้วยตนเองเพราะว่า สมมุติ ฝากคนอื่นทำเนาะ